เท่านะครับ กระทรวงการคลังได้เสนอความเป็นไปได้ของแหล่งเงินในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนอกเหนือจากการออกพรบเงินกู้ มอบหมายให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณไปดำเนินการและรายงานในที่ประชุมใหญ่ วันที่ สิบ เมษายน มอบให้กระทรวงพาณิชย์สรุปหลักเกณฑ์ร้านค้าและสินค้า รายงานที่ประชุมในวันที่ สิบ เมษายนเหมือนกันนะครับ มอบให้กระทรวง ดิจิทัลเศรษฐกิจและสังคม และบอร์ดรัฐบาลดิจิทัล สรุปการพัฒนาระบบและการจัดทำในลักษณะเปิด หรือภาษาอังกฤษคือว่า Open Loop เพื่อให้สถาบันการเงินและผู้ประกอบธุรกิจกระเป๋าเงินเข้าร่วมโครงการ รายงานที่ประชุมในวันที่ สิบ เมษายน มอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วางกรอบการตรวจสอบวินิจฉัยร้องทุกข์กล่าวโทษ และการเรียกเงินคืน รายงานที่ประชุมวันที่ สิบ เมษายน วันที่ สิบ เมษายนได้ข้อสรุปทั้งหมดและเสนอครม.พิจารณาภายในเดือนเมษายน นะครับ ยืนยันกรอบไทม์ไลน์ตามที่ท่านจุลพันธ์แถลง หนึ่ง ไตรมาสสามลงทะเบียนร้านค้าและประชาชน สอง ไตรมาสสี่เงินถึงมือประชาชน ที่ประชุมวันนี้ท่านก็เห็นว่าประชุมกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทุกภาคส่วนเห็นด้วยหมด ไม่เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ไม่เป็นผู้ว่าผู้ผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับ เห็นด้วยในในขั้นตอนทั้งหมด เพราะนั้นก็เดี๋ยวคอย ฟัง ข่าวดีวันที่ สิบ เมษายน ขอบคุณครับ